โอ้โห อะไรวะ อะไร โอ้ บักหัวเข่าบัง นี่แหละนั่งอย่างนี้ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยมันชิดเกินไป แน่นอนเว้ย
อะไรวะข้ามมาอีกฮะ
ก็บอกแล้วนะตาย
ข้ามมา
แล้วจะเอาได้ไหม
แต่สายประมาณ 3 โล
เอกมาทางนี้ดีกว่าให้เลยนี่มา
2-3 โลมั้ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยข้ามมาเขาได้ยิงเลย
เฮ้ยใหญ่เว้ยเออ
อ้าวตกห่างจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้สบายเฮ้ยหลุด
สุดยอด
โอ้กลางห้างเลย
โอ้โหแน่นอนจริงๆ
โอ้
ก็เหลือหลังเขี้ยวขึ้นมาเลย
เนี่ยเงาสายไฟเลย
จริงเหรอกูข้ามไปแป๊บเดียว
วันของเขาวันของเอก
บอกแล้ว
กลางห่างเลย น้ำแตกอีกแล้ว
เอฟต่อได้ไหมก็บอกเนี่ย
จะสั่งก็สั่งอย่าลีลา
ตั้งเลยดีกว่า
โอ้ย เฮ้ยโอ้โหโดนแล้วยักษ์เลยยักษ์เลย เต็มกล้อง
เฮ้ยรองเท้าอยู่
ใหญ่ใหญ่5-6 โล
ลุงพล
วิ่งมารองเท้าหายเลย
ลอยทั้งตัว กระเด้งเลยยิงบนน้ำเลยหัวหน้า
เน่าวะเน่าวะ
เน่าดิ แต่เราใส่จะข้ามหัว หัวหน้าเขายิงตามห่างไป หวานหวานเลย หวานเลยครับ
หวานมากก็ออกนู้นสิปลามันไม่ออกนะ ปลาอยู่ข้างหน้า
ก็ตรงไว้กันแหละ
เขาหัวว่า ปลาไม่ออก
กลางลำ
นั่งอะดิ
กลางลำ
สุดที่อะไรเนี่ย
น้องเงินยัง
มันตรงมันกดใหญ่ตัวเนี้ยกลางลำแบบแทบขวา
บอกเลยพี่ปล่อยดูเลยไม่ใช่พี่
กลางลำแถบขวามันขวางน้ำน่ะ ดีแล้วมันไม่ออกอ่ะ
นี่มันทำท่าจะยอมแล้วนะ
ถ้ายาวถ้าเยอะถ้ามันหยุดโยกเลย ถ้าหยุดโยกเลย ถ้าไม่ออกโยกเลย
ป้า
ขวางน้ำมันขวางก็ตรงไว้ ถ้าเบาโยกเลย
เฮ้ยทำไมมัน
เฮ้ยกลางลำ เต็มเต็มอะ เต็มลำ ขึ้นลอยปลาเน่าเลย ใจ
เฮ้ยจะบอกว่าติด
เฮ้ยจะบอกว่าติดอ่ะ
ไอเนี้ยติดไอ
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง มันขวางน้ำตรงนั้นน้ำวน ปล่อย น้ำวน มาแล้ว มา
ติด
ตรงนี้ไม่มีอะไรนี่วะ สายเขามันท้องช้างไปนู่นนะสายเบ็ดลาวอะ เฮ้ยเอาตะขอสาวได้ไหม
ขอฟิวดิพี่
มันมีอะไรมันดึกๆมั้งวะ
เนี่ยเหี้ยติดอยู่ตรงไหนวะ
มีอะไรอยู่ตรงนี้วะ
ตะขอก็ไม่ลงอ่ะ
ไม่รู้ห่วง
ขอลงไปแล้วขึ้นไม่ได้
ปิว ตะขอก็น่าจะปิว อยู่สิไม่อยู่มันจะไปไหน
แน่นเลยด้านดึงดิ แน่นเลย ใช่ปะ
แพะมันแพะ
แต่ถ้ามาแทบเดิมนะ เชี่ยงมาแทบโน้นนะ
แน่นเลยมา
เหมือนเป็นแค่เชือกแค่นั้นแหละ
ยุ่งๆนะ
ไอ้หวายแต่ด้วย ตัวปลายังอยู่
อืม
ปลาทิ้งตัวแล้วด้วย ยอมแล้วปล่อยแม่งไปอีกดิหัวหน้าปล่อย
พี่ปล่อยได้ผมบอกว่า
ปล่อยไปเลย เพราะปลาติดดีอยู่แล้วล่ะ
ปล่อยเลย
ปล่อยมันวิ่งออกมา
ปล่อยไปแต่ว่า
ตัวละซ่าไปอย่างนู้นแล้วนะ
ผมว่าดอกมันอยู่ที่นี่ ปล่อยไป
มันเหมือนเป็นเชือกอะ ยุ่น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 
กลัวจะเบ็ดลาวนั่น
เบ็ดลาวก็ทุ่นเขาอยู่นู้น เนี่ย เรือก็ไม่ผ่านถ้าเรือผ่าน
ถ้าเจอปลานะ
วิน
มาไหม
มีทางต้องวิน ก็จะมาเลย
ผูกไว้ก่อนนี่ ตะขอจะสู้ไหวไหมวะ
ไม่น่าไหว
จะดึงให้มันมาเลยนะ เนี่ยน้ำเงินขึ้นแล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงหมาโคตร
น้ำเงินขึ้นแล้วเนี่ย
มาแล้วอ่ะ
สี่นี่ก็10 เมตร
มาแล้ว ไม่มา
ไม่มาเลยน้ำเงินขึ้นมาแล้วนะ
โอ้ยเชียนะ
ออกแล้วมั้ง ออกวะ
อย่าให้คาดอ่ะเฮ้ยปลาสู้แล้วเนี่ย
ปลาออกแล้วปลาออกแล้ว
ลอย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 แล้วปลาควง ปลาควง
เดี๋ยวโผล่แล้วนะ
ตรงไว้ตรงไว้ตรงไว้
ควงแล้ว
หยุดแล้วนะ
เฮ้ยให้อยู่นิ่งๆดิเขาจะได้ซ้ำ
นิ่งอะไรแล้ว
มันดิ้งไม่ได้มันห่วงน้ำอ่ะ
เอาปืนพลซ้ำดิ
อุ้ย
ไหนปืนพลที่ไหนอ่ะเฮ้ย
ฮะ ว่าไงอ่ะพี่ว่า
ไอ้หวาย
วาย
เฮ้ยแล้วจะยิงได้ยังไงวะม้วนเนี่ย
มาแล้วเดี๋ยวรอยิงใกล้ๆเลยพี่
กลัวมันหลุดว่ะมันตายแล้วด้วย
ปลามาก็น่าดีแล้ว
เฮ้ยผมก็โดนนะนะ ปักอยู่
โดนปะ
โดนหรือพัน
เอารอให้พี่เอกดึงรอให้พี่เอกดึง
ไอ้โถ
นี่ผมดึงหัวเอง
อ่ะใครเอาผมไปยิงด้วยว่ะ
ไม่โดน
นี่ไงผมนี่
ไม่โดนเอาเชือกเอาเชือกเอาก่อนที่มันจะขาดเดี๋ยวเนื้อขาด เอาอยู่นิ่งๆดิอย่าเพิ่งซ้ำอย่า
เอาใกล้ๆ
เอาเลยเอายิง
เอาหัว เอาเดี๋ยว
ยิงดิเออ
ถอดซี่
โอ้ยเชื่อยิงคลิปคาดเลย
เฮ้ยคีบ
ไอ้ปะวะ
ยิงคีบเว้ย
โอ้
ยิงคีบเว้ยข้าม
มันรัดตัวรัดตัวอยู่แล้ว ยิงทีมขาดเลย
ป่าเพี้ยนสิ
เฮ้ยรู้แล้วรัดตัวนะแต่มันก็ขาดได้นะ
โอ้เอ้าดอกขาดด้วยเลย
อ้าวชิบหาย
ว่าจริงปะเนี่ย
เฮียคีบวาดดอก
คีบบาดยิงคีบหัก
เดี๋ยวตามพี่ลูกดิ
โดนป่ะ
ไม่ใช่มันรัดตัวแล้วนะมันอยู่แล้ว
โดนป่ะพี่เอกโดนป่ะ
คาดอะดิ
พี่เอกโดนป่ะ
ไม่โดน
โอ้ยมันควงหลายรอบแล้ว
ตามพี่ลูก
ไม่มีใครซ้ำโดนเลย
มันอยู่แล้วนะ
จะตายแล้วนะเฮ้ยเคี้
เฮ้ยเดี๋ยวทำลูกหนึ่งเดี๋ยวทำลูก
ยวสาวใส่เอ็นพี่หนุ่ยขึ้นมาหน่อย เฮ้ยใส่เอ็นใครนะ
โอ้มันกึดไล่ทีแล้ว ต้องยกโอ้โหเล่นปลาต้องนานมายกใต้ก็จบเลย
ของพี่นุ่ยไม่เอาของพี่นุ่ยสาม
เดี๋ยวสิ
ไม่ใช่
แต่สบาย
ไม่มียาง
พันท้ายนะ
ไม่มียางไม่มีดอก
พันตัวแล้ว
มา ขอทีเถอะ
ต้องทางนู้นหรือเปล่าพี่
ตรงหัวเลย
ต้องทางนู้นหรอ
เฮ้ย นี่โดน
โอ้ตาย
โดนไหม
เต็มร่างไม่โดนก็
นั่ง
เข้าแกนเลยใช่ไหม ดิ
ดามร่าง
พอโดนแกนแล้วเนี่ยได้ตัดสายต้อมอีกชิปหายเลยเอา
ไม่ใส่ก็ไม่คาดนะเว้ย
ว้าว 6-7 โล
ได้อยู่6-7 โล
โอ้ปลาทอดซี่
ตอนตี้ไปเลยเนี่ยเชี่ยวยิงชีพคาดอ่ะอี
ไม่ดอกก็ไปด้วยโอ้นั่นน่ะลอยฉลับเลย
6 โล6 โล 6 โล7 โล
ดอกไปด้วยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรถชนออกยืนบนฟุตบาทนี่ ทอดสี่เลยป่ะ
เนี่ยของเชี่ยวมันฉลาบไปนี่เลย
อ๋อนี่ของผมคนนี้
ตบสักทีได้ไหมทำวุ่นวายจังเลย
เฮียแม่ง
อ้วนชิบหาย
ไอ้เฮียกูตื่นอยู่เฮียอะไรกันนะ
มันไปแพะอยู่
มาด้วยแพ้
ทำวุ่นวายกันหมด
หมายว่าดอกปิวด้วย
จะเซ็นทำงานแล้ว
สัตว์
4 โลกว่า
เที่ยว
เออ7 เซนก็ทำงาน
ไหน4 โล
4-5 โล
ไอ้เหี้ย แล้วดอกไม้ด้วยอย่างเค
6 โลอะ
หัวหน้าช้างดิ โอ้เข้ามา
5 ครึ่ง
เฮ้ย ถอดดอกให้หน่อยดิ
5 โล
เนี่ยประมาณ5
หน้าน่ะ
5 กว่า
อุ้ย6 ได้อยู่อ่ะ
หน้าน่ะ6น่ะ
5 ไปปลายๆนะ
6 โล 3
เฮ้ยมันเป็นปลาแบบเหมือนปลาวีเลยอะ
ครับ
เมื่อตาวี
ถอดสี
พอตี้ไปแล้ว
ลูกดอกคดนะ
โอ้ ซ้ำแรงจัด
ไอ้ฝั่งนู้นก็ลอยกันนะสลอน
จะให้พักฝั่งนู้นไว้สักหน่อยให้ปากเขา
เงียบเลยวะเชียว ต้องรีบอย่างเดียว บิดเก่งก็วิ่ง
ลูกใครระเบิดอะ
ลูกใครฟาดฟาดอ่ะลูก
ลูกใครอะ
เศร้าเศร้าเศร้า
อีเปล่าเลยพี่ยิงเป้ด้วย
เฮียด้วย ลำบากตรงนี้
มาใส่เบลเลอร์เลยวะ ใส่เท่าไหร่
ร้อยไปยี่
ตรง
โอ้ยตัวใหญ่อะเมื่อกี้เนี้ย
ได้
ตัวใหญ่เมื่อกี้เนี่ย
เรายิงไปตรงวงพอดีเลยไม่ได้คงได้เพื่อเลย
พี่ต้องเพื่อนนะเพราะพี่ยิงเที่ยง